สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจัตุรัสข่าวในการในช่วงเวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนค่ะกับดิฉัน NATTICHAKORN KALUMPRANUN นะคะมาพบกันเป็นประจำวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะแล้วก็จะได้พบกับท่านวิทยากรทั้งสามท่านนะคะที่จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมานะคะเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นให้กับพี่น้องประชาชนทางบ้านนะคะที่ติดตามรายการของเราอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะได้นำแนวคิดเหล่านี้เนี่ยนะคะไปบวกรวมกับแนวคิดส่วนตัวของตนเองในการตัดสินใจในประเด็นต่างๆที่ได้ถูกนำหยิบยกมาในรายการของเราประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะท่านวิทยากรท่านแรกนะคะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะคุณจัตวากลิ่นสุนทรค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและข้างๆดิฉันนะคะคุณศรีอินทมันตีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีท่านวิทยากรทั้งสามท่านด้วยนะคะวันนี้นะคะก็มีประเด็นให้ครุ่นคิดอีกแล้วนะคะท่านวิทยากรค่ะก็คือว่าในสภาเนี่ยก็เกิดการตั้งกระทู้ขึ้นมาอีกแล้วแทนที่จะมีการปฏิบัติหน้าที่มีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องทางด้านการเมืองนี้เกิดกระทู้ถามสดขึ้นมาอีกเกี่ยวกับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณนลินีทวีสินนะคะแล้วก็รวมไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยคุณเรืองไกรมีความคิดเห็นแบบไหนคะเกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณนลินีที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับจริงๆก็ เรื่องนี้เนี่ย พูดกัน ตั้งแต่มีการ โปรดเกล้า นะครับโปรดเกล้าลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมี ก็ไปถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทาง สภาเนี่ย ก็ยังไม่หยุด
ค่ะ
นะครับโดยก็พยายามที่จะตั้งกระทู้สดนะครับตามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็พยายามที่จะให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้ตอบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกิดเหตุ วุ่นวายบ้างในสภา นะครับก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้พอตอบแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีข่าวการรับลูก
ค่ะ
นะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับก็เหมือนกับจะรับลูกได้อย่างรวดเร็วสงสัยคำร้องเนี่ยส่ง อี เอ็ม เอส ไปนะครับเร็วมากนะฮะก็บอกมาว่า อยากจะให้ นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยตอบหน่อยว่าไอ้การตั้งรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี่ย
ค่ะ
มีเรื่องจริยธรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ นะผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือเปล่า แล้วก็ขอให้แจ้งมาภายในสิบห้าวันตามข่าวนะของของคุณพานิช
ค่ะ
ที่ที่ที่บอกไว้เนี่ยนะครับ อ่านแล้วเนี่ยก็เอะใจ นะครับเราดูในรายการของเราเรื่องข่าวเราก็ต้องดูข้อกฎหมาย นะครับดูในข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเนี่ย คุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม
ค่ะ
ของคนที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่โยงไปถึงมาตราสองสี่สี่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยกมาแต่อย่างใด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในปัญหาข้อเท็จจริง นะครับ ก็อยากจะฝากเรียนผู้ตรวจการแผ่นดิน ทั้งสามท่านนะครับเพราะเห็นบอกประชุมร่วมกันแล้วก็มีหนังสือออกมา ท่านครับ ท่านควรจะถามต้นเรื่องนิดนิดหนึ่งด้วยนะ ที่อเมริกา คว่ำบาตร รัฐมนตรีนลินีเนี่ย บาตรที่เอาไปคว่ำบาตรแบบไหน นะครับ และที่สำคัญก็คือว่า กรณีข้อกล่าวหาเนี่ยท่านถามไปยัง อเมริกาหรือยัง ท่านควรจะใช้ฐานะความเป็นออมบูสแมน
ค่ะ
ถามไปก่อนแล้วจะได้เอามาชี้แจงว่าเอ๊ะนี่เขากล่าวหาอย่างเนี้ยนายกรัฐมนตรีจะว่ายังไงฝากหน่อยนะครับเพราะว่าเวลามันสั้นนะครับผมฝากผ่านรายการ
ค่ะ
ทางด่วนอย่างเนี้ยนะครับคล้ายๆ
ค่ะ
อี เอ็ม เอส เหมือนกันคืนนี้ท่านคงจะได้ทราบขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะเอาไว้ว่าหลายๆคนที่ติดตามรายการอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะคะก็คงจะได้รับ อี เอ็ม เอส นะคะจากคุณเรืองไกรไปแล้วแหละแต่ว่าพักกันสักครู่แล้วกันเพราะว่าช่วงหน้าก็ยังคงอยู่กันที่ประเด็นนี้อยู่นะคะเกี่ยวกับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ